สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ คลองน้ำใสไหม คลองหรูด จังหวัดกระบี่ เดี๋ยวเราไปพายเรือพายับกัน เมื่อกี้เราจอดรถมีค่าจอดรถ ยี่สิบบาท อ๋อ อ๋อ
พายเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ แล้วจุดนี้สามารถเล่นน้ำได้ด้วยสิ้นสุดคือตาน้ำนะครับผม
อ๋อ อันนี้อันนี้ก็พายไปทางนี้เลย
ครับผมขึ้นตรงไปเลย
ยาวๆไปได้เลย
ยาวๆไปเลย
อ๋อ สองคนสามร้อยบาท
ครับผม
ได้ได้
จากทางเข้าในป่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ
เล่นน้ำได้ใช่ไหมครับ ผมสแกน
สแกนอันนี้เลยครับผม
อ่ะเอาเลย เอ๊ะซื้อตั๋วแล้ว คนละร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้า
เบื่อข้าวหมูแดงล้วนสู้อยากอีกินแกงรัง เห็นเธอรอยเธอลุกเที่ยวกลางเห็นทำตัวกลางลางไม้ความอยู่ควันควัน ตามแต่เพื่อนชอบเพื่อนชอบยันวันทั้งวันมัน
เดี๋ยวเรา
ตามแต่เพื่อนชอบเพื่อนชอบยันวันทั้งวันมันปล้ำแต่
เอาเรือของเรา
หลังลำนี้เลยครับผม
อันนี้ ครับ
เดี๋ยวพี่ผู้ชายด้านหลังเลยผู้หญิงด้านหน้าเลยครับ
โอเค
อ่าหันหน้าไปตามลงเลย เหยียบลงไปเลยพี่ ขยับไปชิดด้านหลังเลยครับผม ไปด้านหน้าเลย
ครับ
ห้ามไปไปตีคนเล่นน้ำตรงนั้นนะพี่ไปตรงนั้นผมเดียว
ได้ครับได้ อันนี้เราสามารถจ้างเขาพายได้นะครับ รู้สึกว่าจะบวกเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าถ้าใครอยากพายเองก็ประมาณนี้ครับ ถูๆไถๆไปครับ อ่า อาจจะเวียงเวียงนิดนึงมือผม มือผมต้องถือกล้อง อ่า อันนี้เราพายเข้ามาประมาณ ครึ่งชั่วโมง ยังไม่ไปถึงไหน <sighs> แดดค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ พูดถึงธรรมชาติแถวนี้ก็สวย แล้วก็ตอไม้เยอะมาก คือเราจะสนุกกับการ พายหลบตอไม้ด้านล่าง แล้วก็พอติดเมื่อไหร่ก็ อันเป็นว่าคุณก็ต้องเอาออกจากตอไม้ให้ได้ น้ำค่อนข้างใสมากเลย เดี๋ยวเราจะพายไปจนถึงจุดที่เขาให้เล่นน้ำนะครับ จะมีจุดที่ ด้านใน เป็นเหมือนคลองป่ากงกลาง เอ๊ะ ไป ไปกันต่อ ตอนนี้น่าจะประมาณครึ่งทาง ไม่ได้พักเหนื่อย แต่มันติดอยู่ครับ เนี่ยกำลังเลี้ยวหัวอยู่
ได้แบบอยู่หน้ามันก็ได้ มันจะมีปลามาก
ตรงนี้ใกล้จะถึงด้านในที่เขา เป็นที่ร่มๆแล้วก็น่าจะเล่นน้ำได้ เดี๋ยวเราต้องรีบพายเข้าไป ตรงนี้เมื่อกี้ เส้นทางแออัดมาก ก็คือที่ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือระวังพายเรือชนกันเองครับ เพราะว่า หนึ่ง เอ่อ เส้นทางที่ค่อนข้างที่จะ ดูเหมือนกว้างแต่ว่ามันพายจริงๆมันจะมีตอไม้แล้วก็ต้องหลบกัน แล้วก็ อาจจะหลบมาเจอกันอะไรประมาณนี้ อ่าบวกกับพายไม่เป็น เออ <laughs> ข้างในเขากำลัง ถอยเข้าถอยออกกันอยู่ อันนี้เราเป็นโซนด้านในแล้ว ที่จะร่มรื่นหน่อย ในนี้ไม่ร้อน แต่ว่าแคบ ทีนี้เราต้องพายหลบคนครับ ไม่ได้พายหลบตอแล้ว อันนี้ต้องพายหลบคน <laughs> ชน เนี่ยติดติดติดรอก่อนรอรอ รอรอการสัญจร โอเค ตรงตรงตรงไปตรงไปก่อน ไปไป ถอย ตรงนี้เหมือนเป็นจุดเล่นน้ำจุดแรก แต่ว่าน่าจะพายเข้าไปได้อีก ถอยหลังถอยหลังเบรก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  โอเค ด้านในก็สุดประมาณนี้ ก็แล้วก็ห้ามเล่นน้ำ นี่ มันมีปลาอยู่นะ นี่ถ้าเพื่อนๆเห็นก็จะเป็นปลาอยู่นะ มีปลา เออ การสัญจรแออัด พักก่อน กลับไปจุดเล่นน้ำจุดเดิมดีกว่า เออ โอเค อันนี้แคบนิดนึง ขอค่อยๆไป เป็นกิจกรรมที่ ใครที่ อยากออกกำลังกายแนะนำเลยครับผม <laughs> ได้เหงื่อทุกคน นี่แคบมาก เราปล่อยไหลเราปล่อยไหล ปล่อยไหลปล่อยไหล จนจน เบรก เออ เออ คำนวณพลา เล่นน้ำที่ เพื่อนๆสามารถลงเล่นได้เป็นจุดแรกเพราะว่าด้านในสุดเขาติดป้ายว่าห้ามเล่น ทรายตรงนี้จะเป็นทราย ทรายเอ่อทรายละเอียด นุ่มตีนมากครับ น้ำค่อนข้างใสแล้วก็จุดนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเอ่อ นักท่องเที่ยวและจะเล่นน้ำมันเยอะ ตรงนี้น้ำไม่ลึกตื้นประมาณ ประมาณนี้ โซนนี้ก็เด็กๆน่าจะเล่นได้แต่ว่าถ้า ยังไงก็อาจจะต้องสวมชูชีพ เด็กเล็กๆ เพื่อนๆเห็นก็ น้ำใสมากเห็นพื้นทรายเลยนะครับ เป็นจุด ที่ พายเข้ามาข้างในก็ต้องแวะเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องพายออกไปตามระยะทางเท่าเดิม เป็นกิจกรรมที่ต้องค่อนข้างใช้แรงพอสมควร โอเคเดี๋ยว เรา พายไปข้างนอกเหมือนเดิม ครับนี่เพื่อนๆเห็นทรายคือแบบทรายขาวมาก อาจจะเป็นมีแบบพวกเศษไม้เศษอะไรบ้างแต่ว่า เอาเท้าแตะพื้นนี่คือแบบนุ่มมาก เดี๋ยวเราพายออกไปด้านนอกเหมือนเดิม ไปกัน เรียบร้อย ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยครับ อันนี้เราขึ้นตรงท่าเรือนี้นะ
พี่ปั้น ลำไหนที่มีรองเท้าผมอยู่
ไม่อย่าเล่น
โอเค เรามาจุดเริ่มต้นเรียบร้อยครับ ก็ทั้งสนุกทั้งเหนื่อย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับอาสาพาเพลินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ